กราบสวัสดีครับสวัสดี
น้องสาวคุณนายสองคนสร้างโบสถ์หรือยัง
FC แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ
เนี่ยสร้างโบสถ์นี่บุญสร้างโบสถ์
ขณะนี้ทีมงานเดินทางมาถึงแล้วครับพี่น้อง
อ๋อ รอพ่อบ้านเลิกงานก่อนแล้วจะมาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน
วัดโศกแจ้งครับนี่ครับ มาหอดจอดถึงนะครับพี่น้อง
แม่มานี่คนเขารักสามีนะเนี่ยเขาบอกรอสามีเลิกงานก่อน
มาหอดจอดถึงแล้ววัดโศกแจ้งนะครับ
มันดีอย่างเงี้ยลูก แม่อย่าลืมสร้างโบสถ์นะแม่นะ
ตำบลเสมา อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ
สาธุก่อนนะแม่เอาสาธุสร้างโบ
นี่ครับ ตรงนี้ด้านประตูทางเขาจากข้างในบ้านนะครับ
สถ์ สร้างโบสถ์โบสถ์พระชนะสร้าง
เขามาปุ๊บก็จะมาเจอครับ
คือการก่อร่างสร้างชาติศาสนา
นี่ครับ
โบสถ์เป็นที่เชิดชั้นบรรพชา
เป็น ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ ยืนแต่งงานอยู่หนาประตูทางเขาเลย จะมีประตูทางเขาสองด้านนะครับ นี่ก็คือทางเขาจากทางด้านในบ้านนะครับ นี่ครับ
ตายในปีนี้ตายจากทุกข์ตายจากโศกตายจากโรคตายจากภัยตายจากเคราะห์เสนียดจัญไรต่อจากนี้ไป
เขามาปุ๊บก็จะมาเจอนะครับ ปีชงนะครับ
พระสงฆ์ได้ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อดวงต่อชะตาเสริมวาสนาเสริมบารมีต่ออายุเปิดดวงเสริมดวง ให้กับนาย เด่น
สามารถมีวัตถุ
สีเพชร
มงคลบูชา
เกิดปีชวดวันจันทร์ปีชวดปีนี้ผมโดนทำอะไรระมัดระวังด้วย
หลายๆอย่างครับแล้วก็ ทำการสะเดาะเคราะห์ทำบุญ
อะไรพิเศษด้วยเดี๋ยวหลวงปู่แก้ให้ นะโมตัสสะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม
เยอะเลยครับ
พ่อมา อาสาธุพ่ออย่าลืมบุญสร้างโบสถ์นะพ่อนะ สร้างโบสถ์เอาเบี้ยแก้ไปนี่แก้จนด้วยแก้ทุกข์แก้โศกนะเอาสาธุสร้างโบสถ์แม่
เป็นวัตถุมงคลเยอะแยะเลยนะครับ
อันนี้บุญสร้างโบสถ์ บุญสร้างโบสถ์
ทางนี้ด้านนี้ก็จะเป็นทำบุญนะครับ
มาโยมมา เอาแบมือมาแม่ชวนสร้างโบสถ์ทุกคนนะแม่มา
ตัวนี้สร้างโบสถ์นะครับ สร้างพระอุโบสถนะครับ
ปีใหม่นี้ให้มีทองเส้นใหญ่ๆกว่าเก่านะแม่นะเอาแม่มือแบมือมาเอาที่แจกแล้วนี่เอาเบี้ยแก้เอาเบี้ยแก้โอ้แม่อยากได้เบี้ยแก้
จะมีบูชาครูเจิมแป้งครับ หลายๆอย่างนะครับ เป็นผ้าป่าลอยฟ้านะครับ
แหม ฉันก็เด็กวัดใครขอแม่ใจง่ายแจกหมดแล้วมา
บารมีบูชาตัวนี้เป็น มีดตัดหวาย
มาแม่มา
ลูกนิมิตนะครับ
อย่าลืมสร้างโบสถ์นะแม่เอาแบงค์ใส่นี่แบงค์ใส่ตู้นี่เหรียญก็ใส่ได้แม่อสมหรือเปล่าเนี่ยมา นี่เขาบุญสร้างโบสถ์ มาใครยังไม่ได้สร้างโบสถ์ใส่ตู
เยอะมากนะครับทางนี้ก็เป็น
้ จะทำบุญให้ขังก็เอาสตังค์ใส่ตู้เอาแม่ใหญ่มา
บูชาผ้าไตรนะครับอาจจะ ไหว้พระถวายสังฆทานนะครับ
สาธุแบงค์เพื่อนน้ำหมากไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวกรรมการเช็ดใหม่เอี่ยมหมด ไอ้หนูสองคนได้ดอกไม้แล้วมาดิจ้า ไอ้หนูสองคนเดินไปแล้วผมแดงมานี่ลูกมารับของดีก่อนมารับของดีก่อน แหมกวักเกือบไม่ทันโยมเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ของดีกับเขาเนี่ยเอาไปเลี่ยมทองสักบาทหนึ่งนะแล้วมีแบงค์กำไว้แน่นหมดแล้วเนี่ยใส่ตู้สร้างโบสถ์สักใบหนึ่ง
มีกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะครับแขวน ถวายนะครับ
เนี่ยบุญเนี่ยบุญสร้างโบสถ์โยม บุญสร้างโบ สถ์ นี่สร้างโบสถ์โบสถ์พระชนะสร้างโยม นะบุญสร้างโบสถ์ลูกไป นะไปไหว้พระด้านหน้าแล้วอย่าลืมผ้าป่าลอยฟ้า แต่ผ้าป่าลอยฟ้าบุญสูงบุญเด่นบุญเห็นแต่ไกลใครได้มองเห็นก็เป็นบุญตา
อุโบสถสวยงามมากครับ จะพาไปชมด้านหน้านะครับอีกด้านหนึ่งจะเป็นทางเขานะครับ
ใครได้เดินผ่านเป็นบุญกาย ใครได้ต่อด้วยมือตัวเองนั้นเป็นบุญใจจากบุญพระป่าลอยฟ้า
ทางเขาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นฝั่งถน นใหญ่นะครับ
นะเป็นเจ้าภาพลูกนิมิต8 ทิศ 9 ลูกสามัคคีร่วมกัน
บรรยากาศร้านค้าร้านขายหลายครับ มื้อนี้
นะ โฉนดที่ดินตอนนี้กรรมการเขียนกันไม่ทันเลยจ้ะ ดีเหลือเกินที่ดินพระราชทานจะได้มีตึกต่อโตมีคอนโดให้เขาเช่านอนชันข่าวเก็บค่าเช่ากินอย่างเดียว
ฝั่งพุ่นก็เป็นร้านค้าร้านขายนะครับ เยอะแยะเลยครับ
นะ เป็นเศรษฐีที่นาให้เป็นราชาที่ดิน
แวะเข้ามาได้ทุกคนเลยนะช่วยหลวงพ่อทำ
นะ ตอนนี้เดี๋ยวก็จะเที่ยงละเวลา
แม่ด้วยแม่
นะการเวลามันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปสลับกันไป
นามสกุลหรือยังแม่ เนี่ยหลวงพ่ออยู่ด้านแวะใครๆมาก็แวะนะ
เขาบอกสาดน้ำไม่เคยไฟท่า
ช่วยหลวงพ่อหน่อยหยอดตู้สัก10 บาท
นี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ
เขียนชื่อไว้เขียนชื่อไว้เนาะ
เคยไฟคนบุญกุศล
ด้านพระอุโบสถอีก
ชื่อ
ก็ไม่
ฝั่งหนึ่งนะครับ
ไว้
เคยไฟไกล
ค่อยๆเขียนไปนะ เชิญได้เชิญได้ทุกคนก่อนไปแต่จะกลับแวะกันได้นะแม่นะปิดทองด้านบนก็แวะมาด้านล่างนะเนี่ยหลวง
รถเมล์รถไฟเมื่อถึงการเวลาก็ต้องไปตามกาล
นี่ครับ
พ่อ
เวลา
นี่จะเป็นประตู
ที่ตั้ง
เสมอ
ทางเขาด้าน
โตนะ
โฉนดที่ดินนะ
ฝั่งถนนครับอีกฝั่งหนึ่งครับเมื่อสักครู่จะเป็น
โต คนนะครับ บุญอยู่กับใจนะพี่นะเดี๋ยวบอกแหมเวลาเขาทำพันหนึ่งประกาศเขาดักเลย
ทางหมู่บ้านนะครับทางในบ้าน ด้านนี้จะเป็นประตูทางเขาที่อยู่ติดถนนนะครับถนนใหญ่
ไอ้ฉันทำร้อยยังไม่ประกาศให้ฉันสักทีนะถ้าประกาศเฉพาะที่ดินนี้ทางนู้นไม่ได้ทำอะไรประกาศชื่ออย่างเดียวโยมเอามาแม่มา
ของกินของขายเยอะแยะมากมายครับ
แม่ได้ของดีหรือยังแม่ แม่อย่าลืมสร้างโบสถ์นะแม่เนี่ยตู้นี้บุญสร้างโบสถ์เลยแม่มาแม่มาแม่ใหญ่มาหาลูกชายนี่
ช้างเพชรงามครับ
เนี่ยชวนสร้างโบสถ์แม่เนี่ยเขาสร้างโบสถ์หลังละ20 30 ล้านเราทำสัก10 บาท 20 บาทก็เป็นบุญของเรา
อันนี้เป็น
ให้สาธุกันนะ
ช้างอะไรผ้าปิด
สาธุมาร่วมสร้างโบสถ์อันนี้เก็บไปเลี่ยมทอง
ซื้อนะครับ
เอามาแม่มา
ด้านบน
อภิสาวแจกบัตรไม่ได้ของดี
ซุ้มประตูนะครับเป็นสร้างคูนะครับ
ทานไปหมดนะอันนี้บุญสร้างโบสถ์
ฝั่งละตัว ฝั่งละเชือก
เนี่ยตู้นี้บุญสร้างโบสถ์มีตู้เดียวในวัดเนี่ย เนี่ยตู้นี้ตู้เดียวเลยแม่สร้างโบสถ์สาธุ นะบุญใหญ่แม่บุญสร้างโบสถ์นะแม่เนาะอนาคตรุ่นหลานรุ่นเหลนเราเนี่ยจะไม่มีละบุญสร้างโบสถ์เนี่ยเพราะเดี๋ยวนี้ทุกวัดเขามีโบสถ์หมดแล้ว
นี่ครับบรรยากาศ ด้านทางเขาด้านหน้าประตูนะครับ ติดถนนนะครับ
นะเนี่ยเราได้มาร่วมสร้างโบสถ์วัดโศกแจ้งด้วยกันเนาะแม่เนาะแม่เอาไปเรียกแม่ด้วย
วัดโศกแจ้งตำบลเสมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับพี่น้อง
สุขภาพแข็งแรงนะแม่นะอยู่เป็นร่มโพร่มไทรลูกหลานนานๆ
ไปอยู่ไกลสามารถเดินทางมาได้ครับ
เอาอย่างน้อยๆขอสัก109 ปีพอไปไหว้พระด้านหน้าโบสถ์แม่
รวมทำบุญกับทางวัดครับมือแรงกับเบิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เต็มวง
เดี๋ยวไปไหว้พระหน้าโบสถ์ ปิดทองในโบสถ์นะแม่ เอาไปเดินไปแม่ค่อยๆเดินกระทงนี่เดี๋ยวไปลอยนู่นเลยหน้าโบสถ์ มีอ่างอยู่ค่อยๆเดินนะ อาใจแล้วก็นะมาช่วยกันได้5 บาท 10 บาทเราก็มาหยอดตู้กันได้มาช่วยเขาหน่อยจับจ่ายชีวิตของเขาอีกไม่นานเราต้องหาเงินไปถ่ายสัตว์โรงฆ่าสัตว์นี่แหละ ขอหญ้าสักกำน้ำสักแก้วเถอะพ่อจ๋าแม่จ๋าแวะกันได้ทุกคนเรียนเชิญทุกท่านนะ
ด้านนี้เป็นไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญก่อน
นี่ครับ
พาลูกพาหลานแวะเข้ามาทำบุญไถ่ชีวิตโค เจอโชคดีนะน้องนะขอให้โชคดีเดินทางปลอดภัยขอให้แคล้วคลาดขอให้โชคดีทุกคนเลยจ้ะ
นี่ครับบรรยากาศร้านค้าร้านขายครับ บรรยากาศภายในอยู่ในภายในวัดเลยนะครับแต่ว่าที่ทำการแสดงเข้ากับอยู่ข้างๆนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ร่วมทำบุญกันนี้นะโยมนะ มาร่วมด้วยช่วยกันคนละ10 บาท 20 บาทร่วมทำบุญโมทนาบุญกับทางวัดเรานะโยมนะ
ครับบรรยากาศสุดยอดเลยครับ
หรือว่าจะซื้อ
อากาศดีมาก
หลอดไฟมาถวายกับทางวัดเราก็ทางนี้นะโยมนะ
นี่ครับออกซุ้มประตูนี่ครับ
เพื่อส่องแสงสว่าง
ก็จะเป็น
ให้กับตัวเองนะครับ
ทีมงานของการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ให้กับตัวเองอย่างนี้นะโยมนะ อย่าลืมนะโยมนะมาทางนี้ กองบุญนะเดินให้หาทุกกองบุญนะโยมนะลงมาแล้วก็ มาซื้อหลอดไฟถวายให้กับทางวัดเรานะโยมนะ อย่าลืมกันนะโยมนะลูกปิดลูกนี้ไม่เสร็จแล้วเดินมาหากองบุญเราได้นะโยม
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีคร
กองบุญเราอยู่ทางันี้เลย
บ
ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย